สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนแนวทางการเลี้ยงวัว ก็จะมาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาสายพันธุ์วัวนะครับ มาสู่การเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนใจ เดี๋ยวจะมาเล่าเหตุผลให้ฟังนะครับ ซึ่งเป้าหมายในการเลี้ยงวัวของผมในครั้งแรกครับก็คือ การพัฒนาสายพันธุ์วัว ก็คือเน้นแม่พันธุ์ที่เป็นวัวพันธุ์พื้นเมือง วัวพันธุ์พื้นเมืองมันจะมีข้อดีคือหนึ่งมันจะราคาถูกราคาไม่แพงนะครับ ข้อสองก็คือเป็นวัวที่ให้ลูกถี่นะครับ ข้อสามคือเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายไม่ค่อยเจ็บป่วย ทนโรคทนแมลงนะครับ และข้อดีข้อที่สี่คือเป็นวัวที่สามารถผสมได้กับทุกสายพันธุ์ ซึ่งผมก็ตั้งใจว่าจะใช้ พ่อพันธุ์ที่สวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อบราห์มันเลือดสูง หรือพวกชาโลเล่พวกบิฟมาสเตอร์นะครับอาจจะเป็นผสมตัวหรือผสมเทียมก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอาชีพครั้งแรกที่ผมเลี้ยงวัวนะครับ แต่หลังจากเลี้ยงไปได้ประมาณสัก สามถึงสี่ปีนะครับ ก็รู้สึกว่าถ้าเราจะเลี้ยงแบบนั้นนะครับ มันก็เลี้ยงได้นะครับ มันก็จะมีข้อดีนะครับ ก็คือว่าตัวใหญ่ราคาดีนะครับ แต่สิ่งที่มันจะตามมาคือว่าวัวที่ตัวใหญ่นะครับ มันก็จะกินเยอะนะครับ ซึ่งเรามองว่าถ้าเราเลี้ยงวัวแบบนั้นนะครับ เราก็อาจจะเลี้ยงไม่ไหวนะก็คือการเลี้ยงวัวนะครับ เราต้องดูว่า บริบทของเราเป็นยังไงนะครับ เราสามารถเลี้ยงได้หรือไม่เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เฝ้าวัวทั้งวันนะครับ การที่เราเลี้ยงวัวตัวใหญ่มันก็ต้องดูแลดีๆนะครับ ทั้งเรื่องอาหาร เรื่องของวัคซีน เรื่องของยาต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้ามัน เจ็บป่วยขึ้นมานะครับ หรือมันตายนะครับ มันก็จะสูญเสียเยอะ แต่ถ้าเราเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองครับ มันก็จะมี ข้อดีคือมันเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายทนโรคนะครับ และที่สำคัญคือมันเป็นวัวที่ตัวไม่ใหญ่นะครับ เราก็สามารถ มีอาหารเพียงพอที่จะเลี้ยงนะครับ วัวเนี่ยนะครับสำคัญสุดคืออาหารนะครับ ถ้าอาหารเพียงพอนะครับวัวมันก็จะอ้วน วัวพันธุ์อะไรก็ตามนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ช่าง ถ้ามันผอมนะครับ มันก็จะไม่มีราคานะครับวัวผอมเนี่ยมันจะราคาไม่มี ดังนั้นสิ่งสำคัญสุดคือก็คือต้องเลี้ยงวัวให้มันอ้วนนะครับ การที่วัวมันจะอ้วนมันก็ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยนะครับ อันดับแรกคือ อาหารนะครับ อาหารต้องสมดุลต้องเพียงพอกับจำนวนของกับกับ ต้องเพียงพอกับความต้องการของวัวนะครับ ซึ่งวัวแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันก็ต้องการกินอาหารที่แตกต่างกันนะครับ โดยหลักการก็คือว่า วัวตัวหนึ่งเนี่ยจะกินอาหารหรือกินหญ้านะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนั่นเองนะครับ ถ้าเราเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองวัวไทยนะครับ มันก็จะอยู่ที่น้ำหนักตัวก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยกิโลนะครับ มันก็จะกินอยู่แค่ประมาณ วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงวัวตัวใหญ่ มันก็จะกินวัวตัวใหญ่ก็น้ำหนักประมาณสักห้าร้อยโลประมาณนี้นะครับห้าร้อยโลก็ต้องกินประมาณห้าสิบกิโลนะครับดังนั้น ก็ต้องขึ้นกับว่าเราเน้นเลี้ยงวัวแบบไหนนะครับถ้าเราเน้นเลี้ยงปริมาณน้อยๆแต่เน้นคุณภาพ เราก็เลี้ยงได้นะครับแต่ถ้าเราเน้นเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับเน้นเลี้ยงวัวแม่พันธุ์ในหลายตัว เราก็ต้องดูว่า หลายๆตัวนะครับซึ่ง ซึ่ง ซึ่งผมนะครับก็เน้นเลี้ยงวัวแม่พันธุ์นะครับเลี้ยงวัวต้นน้ำก็เลยมองว่าการที่เราเลี้ยงวัว สายพันธุ์ธรรมดาเนี่ยมันก็เหมาะกับเรานะครับก็เลยเปลี่ยนใจนะครับที่จะ ใช้พ่อพันธุ์ซึ่งเป็นลูกผสมนะครับเป็น วัวบราหมันผสมกับวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็เป็นวัวที่ตัวไม่ใหญ่นะพ่อพันธุ์อันนี้คือลักษณะพ่อพันธุ์ที่ผมเลือกแล้วนะครับและที่มันคือมันเป็นวัวลูกคอกครับซึ่งผมก็จะเอาไป ไว้ในฟาร์มนะครับที่มีซึ่งมีวัวแม่พันธุ์อยู่ประมาณสิบกว่าตัวนะครับแล้วก็เป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือใจพ่อพันธุ์ตัวเนี้ย ผสมกับแม่วัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ลูกที่เกิดมามันอาจจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ไม่เล็กมากเพราะว่า พ่อพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีเลือดบราหมันอยู่นะครับดังนั้น ลูกวัวที่เกิดจากพ่อพันธุ์ตัวนี้มันก็จะเป็นลูกผสม วัวพันธุ์พื้นเมืองกับบราหมันนะครับ มันก็จะได้ข้อดีของบราหมันก็คือว่ามันจะมี โครงสร้างใหญ่กล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราก็เน้น ที่จะเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับไม่เน้นไม่เน้นพัฒนาสายพันธุ์แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังแต่ว่าถ้าเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันก็จะตัวเล็กเกินไปนะครับ เราก็เอาพ่อพันธุ์ที่มีเลือดบราหมันผสมอยู่นะครับมันก็จะทำให้ลูกวัวนะครับ มีโครงสร้างแล้วก็กล้ามเนื้อมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มานะว่า จากที่คิดจะผสมเทียมนะครับหรือ ซื้อพ่อพันธุ์เลือดสูงเอามาเลี้ยงนะครับเพราะเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง ก็เลยเปลี่ยนใจมาใช้พ่อพันธุ์ที่เรามีอยู่นะครับคือมันมันประหยัดนะครับเราไม่ต้องซื้อ วัวพ่อพันธุ์ที่ตัวใหญ่นะครับก็ใช้วัว พ่อพันธุ์ของเรานะครับที่เรามีอยู่เอามาเป็นพ่อคุมฝูง นี่มันก็จะประหยัดและที่มันคือ มันก็ได้วัวที่เราต้องการนะครับคือเราไม่ต้องการวัวเลือดสูงอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราเน้นเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ ซึ่งตลาดของแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันนะครับบางคนก็จะเน้นวัวเลือดสูงๆนะครับ เพื่อขายในราคาแพงๆนะครับแต่ผมก็เน้นตลาดกลางๆนะครับก็คือ เน้นขายให้เกษตรกรที่ต้องการวัว ตัวไม่ใหญ่มากราคาไม่แพงมากเอามาเลี้ยงครับหรือสำหรับคนที่มีทุนน้อยนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยตั้งใจที่จะทำฟาร์มวัวต้นน้ำโดยใช้พ่อพันธุ์ที่เลือดไม่สูงมากนะครับไม่เน้นวัวราคาแพงครับ แต่เน้นที่ปริมาณของวัว ให้ได้ลูกวัวเยอะๆนั่นเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนแนวทางนะครับ อันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนนะครับเราจะเลี้ยงวัวแบบไหนก็ต้องดูว่าเรามีต้นทุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต้นทุนแรกคืออาหารวัวก็คือหญ้านะครับ ต้นทุนที่สองคือเวลาในการดูแลวัว ต้นทุนที่สามคือความรู้นะครับ ถ้าเรามีความรู้มีประสบการณ์มากก็ค่อยๆพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับผมตอนนี้ก็เหมาะกับแนวทางนี้นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าแนวทางนี้ดีที่สุดนะครับ แต่เราก็ต้องบอกว่าแนวทางนี้เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆครับว่าแนวทางการเลี้ยงวัวแบบนี้มันจะได้ผลดีหรือไม่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ